ผมเคยที่ท่านบอกว่า คนกลับตำรวจกลับเขตอยู่ก่อนนี่คือเรื่องจริงครับผมช่วงนี้ผมเป็นคณะทำงานของบชนในการปราบม็อบหลังจากตำรวจกลับบ้านปุ๊บหน่วยท้ายคือฝ่ายรักษาครับน่าสงสารจริงครับคืนที่ทุกครั้งกว่าม็อบกลับกว่าพี่ๆเขาจะทำความสะอาดถนน
ณ บริเวณห้องประชุมชั้น สี่ สน.เพชรเกษม พันตำรวจเอกศุภวัฒน์ ปานแดง ผู้กำกับสน.เพชรเกษม พันตำรวจโทพิสิทธิ์ มีวิริยกุล รองผู้กำกับปราบปรามสน.เพชรเกษม คุณรุจิรา อาริน ผู้อำนวยการเขตบางแค อบรมปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่จากเขตบางแค ผู้ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันเหตุ เนื่องในวันลอยกระทง ได้เตรียมความพร้อมในการเข้าพื้นที่ทุกๆจุดมีประชาชนเดินทางไปเพื่อสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณี เนื่องในเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีมาตรการในเรื่องความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชน อำนวยความสะดวกในด้านการจราจร ควบคุมมิให้การมีจุดพลุ ประทัด ดอกไม้เพลิง ห้ามนำสุรามาดื่มในเขตบริเวณวัด ป้องกันอาชญากรรมและมิจฉาชีพที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาตามจุดที่มีประชาชนจำนวนมาก และในวันนี้ได้วางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากทางสน.เพชรเกษม อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่จาก กรุงเทพมหานคร อปปร อาสา ร่วมช่วย การเฝ้าระวังติดตามบริเวณแหล่งน้ำริมคลองที่ในทุกๆปีจะมีประชาชนไปลอยกระทงอยู่เป็นประจำ และในวันนี้ทางพันตำรวจเอกศุภวัฒน์ ปานแดงผู้กำกับสน.เพชรเกษมได้ปล่อยแถววางกำลังตามจุดที่มีประชาชนเดินทางไปกว่า สิบ จุด มีดังนี้ งานลอยกระทงวัดม่วง สวนสาธารณะบางแคภิรมย์ ท่าเรือท่าน้ำเพชรเกษม หกสิบเก้า ท่าน้ำบ้านขิง ท่าน้ำเพชรเกษม ห้าสิบสาม ท่าน้ำสุขสันต์ หก ท่าน้ำกาญจนาภิเษกศาลเจ้าแม่ทับทิม ท่าน้ำเพชรเกษม สี่สิบเอ็ด ท่าน้ำท่าเกษตร ท่าน้ำนิสคอนโดคำหยาด ป้องกันเหตุคลองทวีวัฒนาถนนเพชรเกษม หกสิบเก้า โดยทุกๆจุดได้เน้นย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดอย่าให้เกิดข้อบกพร่อง เพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดินทางไปตามจุดต่างๆ ในการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีเทศกาลวันลอยกระทงสืบไป ขอขอบคุณภาพข่าวคุณชุติเดช คุณโชติกาม่วงใจรัก รายงาน